เดินไปดิ บวกดิวะ บวกดิ มาเด็ก็มาดิถอยทำไมวะเนี่ย โอ๊ยตายเลย ไอ้เนย ไม่ไหวแล้วเนี่ย ช่วยกูหน่อย
กูยังไม่เสร็จ ช่วยตัวเองไปก่อนเลย
เออ เออ ดีดี
ฮัลโหลครับ ไอ้เนย
งานกูได้ยัง
ยังไม่เสร็จเว้ย
โอ้โห
งานกูได้ยังเนี่ย
สภาพแต่ละตัว
ยังไม่เสร็จ
ไม่ได้ ถ้างั้นต้องนี่ BoomDNAX BoomDNAX
นี่เลย BoomDNAX นวัตกรรมเม็ดฟู ใส่น้ำครั้งละ1เม็ด เอ้า ดื่ม โอ้โห หน้าใสกิ้งเลยนะครับเนี่ย อ่อนเยาว์ขึ้น ดูดีขึ้นมาทีเดียวเชียว สดชื่นขึ้นทันตา
BoomDNAX